ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมา ดูวิธีการที่เราจะไปซื้อนะครับแตงโมนะครับที่ ตามถนนนะครับหรือที่สวนนะครับหรือที่ วางขายนะครับโดยทั่วไปนะครับ เรามาดูลักษณะแตงโมนะครับ ดูตรงตูดนะครับที่มาดูแล้วว่าแตงโมนี้นะครับสุกนะครับ ถ้าหากว่าไม่เต็มนะครับแล้วจะดูสีนะครับ ดูสีว่า จะถ้าหากว่าเป็น สีเข้มๆหน่อยนะครับ ก็ยังไม่สุกนะครับ สำหรับแตงโมนี้นะครับ แบบนี้นะครับคือ เขาเรียกว่าเครือนะครับ จะต้องเครือนะครับต้อง เหี่ยวนะครับ หรือที่ที่ชาวสวนเขาบอกว่า ลาเขา ตัดมาแล้วนะครับ จะต้อง อย่าเพิ่งผ่ากินนะครับ ต้องไว้ทั้งสองสามวัน นะครับ เพื่อให้แตงโมลืมลืมสวนนะครับ นะครับ ลืมต้นนะครับ หรือว่าหมายความว่าลืมต้นนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ อันนี้แก่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเครือนะครับหลุดนะครับ นี่ดูลักษณะเครือนะครับพี่น้องนะครับ แตงโมถ้าหากสีแบบนี้นะครับ สุกแน่นอนนะครับ เราต้องเคาะดูนะครับว่า ก่อนที่เราจะเลือกซื้อแตงโมนะครับ ที่เห็นสีเข้มๆสีขาวๆนี้นะครับ คือ ไม่ได้ใส่เขาเรียกว่าไม่ได้รองกองโฟมนะครับ แตงโมจะซื้อยากนะครับ ไม่เหมือนอันนี้นะครับมะละกอนะครับมะละกอเนี่ยจะ หรือผลไม้อื่นนะครับ ก็จะเห็นเลยนะครับ แต่สำหรับแตงโมนะครับพี่น้องนะครับ แตงโมอาจจะดูไม่ ชัดนะครับ ดูไม่เห็น เราก็มาดูตรง ที่ตรงตูดนะครับ ว่ามันเต็มหรือเปล่าหรือว่า แตงโมต้นลูกนี้นะครับ ซื้ออ ตัดจากสวนนะครับ หรือออกมาจากไร่นะครับว่าจะสุกหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็มาเคาะดูนะครับว่า แตงโมนะครับ ถ้าเสียงดังกุกุกุนะครับ ก็จะสุกนะครับ อันนี้คือ การเลือกซื้อนะครับ แตงโมนะครับ นะครับ นี่นะถ้าเคาะแบบนี้นะ แตงโมก็จะจะสุกนะครับ ไม่เหมือนมะละกอนะครับ เรามองไปก็ ดูว่าสุกนะครับ แต่แตงโมเราดูไม่รู้นะครับ แต่ว่า ตรงเครือนะครับ จะต้อง เหี่ยวนะครับ ถ้าหากว่าเพิ่งออก จากสวนนะครับพี่น้องอย่าเพิ่งผ่านะครับ ให้เขาลืมต้นก่อนนะครับ ที่ชาวสวนชอบพูดว่า ลืมต้นนะครับ เนื่องจากว่า ตัดเลยนะครับ หรือเก็บจากสวนเลยอาจจะไม่หวานนะครับ เพราะบางครั้ง ชาวสวนนะครับก็จะทิ้งน้ำนะครับ หรือว่าหยุดให้น้ำนะครับ ประมาณ สิบ สิบ วันนะครับ ถ้าหากว่า อย่างน้อยๆก็ สี่ห้า วันนะครับ ถ้าหากว่าพื้นที่นั้นนะครับเป็น พื้นที่ที่แห้งแล้งนะครับ ถ้าหากว่าชื้นนะครับ ก็ประมาณ สิบห้า วันนะครับ ที่จะไม่เปิดน้ำหรือว่าทิ้งน้ำนะครับ หยุดให้น้ำนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ มาดูนะครับวิธีการเลือกซื้อแตงโมนะครับเคาะดูแบบนี้ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจถ้าถูกใจนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ ถ้า ถ้าถูกใจนะครับ ช่วยแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ มาเน้นในเรื่องการซื้อลูก แตงโมนะครับ เครือตัวนี้นะครับ จะต้องเหี่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าหายังไม่เหี่ยวนะครับ แสดงว่าแตงโมที่เราจะซื้อนะครับ เป็นแตงโมใหม่นะครับ แตงโมจะต้องอยู่ประมาณ สองสาม วันนะครับ ที่ชาวสวนชอบพูดว่า ให้ลืมต้นนะครับ คือหมายความว่า ตัดเลยนะครับ ตัดจากสวนมาเราซื้อ วันนี้นะครับ อย่าเพิ่งผ่า รออีก สองสาม วันนะครับ เพื่อให้ แตงโมจะมีความหวานนะครับ เพราะว่าบางสวนก็ให้น้ำ แล้วก็เก็บเลย อันนี้เป็นเขาเรียกว่าไม่หวานนะครับ ถ้าหากว่า ไม่ให้น้ำสี่ห้าวันนะครับ ก็อาจจะหวานนะครับ และดูการใส่ปุ๋ยนะครับ ในช่วง แตงโมออกลูกแล้วนะครับ มีผลผลิตหรือว่ามีลูกโตแล้วนะครับ ก็จะใส่ ปุ๋ยนะครับสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถึงจะหวานนะครับพี่น้องนะครับ ถ้าเราใส่สูตรอื่นนะครับ ไม่ว่า สิบห้า สิบห้าเนี่ยจะไม่หวานนะครับ แต่หากว่าเป็นผลไม้นะครับ หรือว่าแตงโมนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าจะให้หวานนะครับ จะต้องใส่สูตร ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ กะ ให้ชาวสวนเขาจะกะรู้ว่าใส่ปุ๋ยช่วงที่สองนะครับ อย่างไรนะครับ เขาจะต้องใส่สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้ว แตงโมที่พี่น้องซื้อนะครับ ก็จะหวานนะครับ อยู่กับการใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ บางทีอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ว่า เป็นชาวสวนมือใหม่นะครับ ก็ อาจจะไม่รู้สูตรนี้นะครับ เพราะว่าสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่ว่าจะปลูกแตงแตงธรรมดาแตงไทย นะครับ หรือปลูกอย่างอื่นนะครับ ไม่ว่าเป็น อย่างอื่นนะครับ ก็จะหวานนะครับ ผลไม้ต่างๆด้วยนะครับ ครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมนะครับ ในการเลือกซื้อแตงโมนะครับ ในช่วงนี้นะครับแตงโมกำลังนะครับกำลังปลูกนะครับ บางสวนนะครับ ก็กำลังเครือกำลังออกนะครับกำลังออกเถานะนะครับ ออกเถาและเครือออกนะครับ อันนี้อยู่กับการที่เราจะเลือกซื้อนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูแล้งนะครับแตงโมจะหวานนะครับหากว่าที่ผ่านมานะครับเราซื้อนะครับ อาจจะเป็นฤดูฝนนะครับ หรือฤดูฝนแหละแต่ว่าบางทีชาวสวนก็จะปลูกที่ที่สูงนะครับ อันนี้ก็มันเป็นการใส่ปุ๋ยนะครับ ในการใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตรนะครับ ก็จะหวานนะครับแตงโมไม่ว่าเป็นมะละกอนะครับ หากพี่น้องนะนะครับ ถ้ามะละกอตัวนี้นะครับที่เห็น ถ้าใส่ปุ๋ยสูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอาไว้กินนะครับ ไว้ไว้ทานเป็นลูกนะครับ ไม่ได้ตำส้มตำนะครับ ก็อาจจะตามตามส้มตำก็จะอร่อยเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นปุ๋ยสูตรโดยเฉพาะนะครับ ปลูกให้หวานนะครับ ต้นไม้นะครับ ผลไม้นะครับ ไม่เป็นมะละกอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงนะครับ ก็สามารถทำให้มะม่วงนั้นหวานได้นะครับ ผลไม้ทุกชนิดนะครับ โดยมากชาวสวนก็จะใส่สูตร สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับ ครับขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชม ขอบคุณนะครับที่แวะมานะครับ ดูวิธีการซื้อแตงโมนะครับ ตัวนี้ <coughs> ไม่ได้รองโฟมนะครับ เป็นการปลูกบนดินเฉยๆนะธรรมดาแล้วชาวสวนก็จะเลือกนะครับที่จะไม่ไม่รองด้วยโฟมนะครับ ถ้าว่ามีโฟมก็รองรองโฟมนะครับ ก็จะดีนะครับ จะไม่มีนะครับ เห็นสีขาวตามที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ครับขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ช่วงนี้นะครับอากาศหนาวนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ปีนี้นะครับหนาวหนาวนานนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ คลิปนี้ก็ยาวประมาณ สิบ นาทีนะครับ ขอดูนะครับ เดี๋ยวจะพาให้ดูนะครับ อีกหนึ่งลูกนะครับ ผ่าเพื่อว่าที่ซื้อมานี้ถูกหรือเปล่านะครับ ว่าแตงโมนะครับ ทุกลูกจะสุกหรือเปล่าเดี๋ยวจะผ่าให้อีกลูกหนึ่งนะครับ เพื่อจะดูว่าแตงโมนะสุกแท้หรือเปล่านะครับ ครับขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณ ที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับ